สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook บ่าวรถไถเงินล้านครับ เอา เสร็จสิ้นแล้วครับ ภารกิจนาปี 67 ล้างจอดแล้วครับผม เสร็จสิ้นภารกิจเลยครับ เหลืออยู่อีกประมาณงานหนึ่งนี่ละ หน้าเทิงครับ ไฮ่เดียว กะสิยังบ่ทันล้างน้ำยาครับ สีดพวกตมพวกหยังออกซะก่อน กะจบครับ ปีนี้ เจอกันใหม่ ปีที่ 5 ของเจ้า SP นู่นแหละครับ คันนี้ได้ 4 ปีนะครับผม นี่ฤดูกาลที่ 4 ของการทำนาครับ ของเจ้า SP ปีหน้านี่จะเข้าปีที่ 5 กะรถได้ 500 ชั่วโมงครับ 530 กว่าชั่วโมง ก็ไถนาปีละ 30 นิดๆ ครับ 30 กว่าไร่ แล้วกะปั่นกะ 30 กว่าไร่ครับ แล้วกะมีไถสวนกะปีหนึ่งกะตกน่าจะหลายสิบไร่ครับ กะตีรวมๆ ไว้ปีหนึ่งใช้งานประมาณ 100 ชั่วโมงครับ 100 ชั่วโมงนิดๆ กะเหลือปั่นอีกไฮ่หนึ่งกะบ่รู้ว่ามื้อใดครับสิได้ปั่น ก็เลยต้องฉีดน้ำล้างออกก่อนนะฮะ กะล้างแทบทุกมื้อเลยครับ ว่าแต่มา ถ้าไปเล่นนาตมมาก็คือต้องล้างอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นนาแห้งกะเอาไว้ก่อน โจไว้ครับ บ่ล้าง ถ้าเป็นนาตมนี่คือกลับมาต้องสีดออกเลยครับ ผมบ่ค่อยจ่งไว้ปานใด ถ้าจ่งไว้อะมันยากครับ ยามที่อยากล้างมันล้างบ่ออกนะ ถ้าบ่ไปปั่นนาตมอีกคุณ อันนี้มื้อนี้ก็เล่นตมหมดมื้อครับ โอ้ ปั่นอิหยังละมาเนี่ย ปีนี้ก็ใช้งานมันไปตั้งแต่เดือนกรกฎามานี่ฟาดไป 100 กว่าชั่วโมงครับ กะจบภารกิจเลยนะปี 100 กว่าชั่วโมง ล้างจอดครับใช้ยาวๆ โอ้ ถ้าแม่นเศร้าอีหลีกะ สิเป็น ล้าง น้ำยาแหละครับ คัดพวก คราบ ที่มันเป็นคราบ น้ำคราบตมออก แต่ว่าถามว่ารถผมจอดยาวเลยบ่กะบ่ครับกะมีไถสวน เดือนละเทื่อสองเทื่อครับ กะใช้อยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ ใช้หนักครับ แม่เฒ่าซื้อให้เราต้องดูแลดีๆเด้นี่ อยากได้ท่อเราก็ซื้อท่อให้เนาะ ก็ล้างออกพอส่ำหนึ่งนั่นแหละครับบ่ได้เอาออกอันนี้ดอกว่าแต่ขอแค่ มันบ่มีขี้ดินจับก็พอละ เพราะว่ามันสิได้ไปปั่นอีกอยู่นะ ปั่นก็น่าสิเป็นหน้าตมหน้านี่คือเก่านั่นล่ะ บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ไปฮอด หน้าอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าเบิ่งอาการฝนคือกันครับ ถ้าน้ำมานี่ก็ น่าสิมีได้ปั่นรอบสองรอบสามไปแหละครับ คือปีกายก็ปั่นอยู่สามเทื่อ หน้าไร่เก่า ปีนี้ก็จักเป็นจั่งใดแหละครับนี่ น้ำบกก็ ตกมาใส่อีกแหละ โอ้ย ได้อิหยัง เต็มเผาโล่งโค้ง โอ้รถไถดังสวน สนามกันอยู่ครับ แต่ฝนจางมานี่ ดังอยู่คู่แจไหมหลายคัก มีแทบเฮือนไผเฮือนมันแหละครับแถวนี้ ยามมื้อเช้านี่ดังขึ้นว่าแม่น รถอีแต๊กสมัยแต่กี้ ปั่นผู้ละจอดละเจ็ด ฮะ งามแล้วล่ะ ใบดันโอ้ยมีแต่ขี้ตมเฮงได้ละบาด ขีดออกแหน่จักหน่อย เพิ่งสลักโอ้ยสลักเข้าขี้สนิมแล้วเนาะ ใบดันผมนี่เฮ็ดให้มันค้อน บ่แม่นเฮ็ดให้มันค้อนหรอกมันค้อนมาตั้งแต่ มื้อซื้อพุ่นละแต่ว่าก็บ่แต่งมันกลับ เอามันไว้เนี่ยมันจั่งดันง่าย สีดออกเบิดครับ จบแล้วล่ะภารกิจ อันนี้ก็เอาไปไถนาตมนี่จังว่าเป็นแนวนี้ครับ ปกติเพราะว่าปั่นผมก็บ่ค่อยใส่ไปดอก ซังมันเลี้ยวยาก ตำคันแท้ ก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกครับ ใบดันก็ได้ ยังงามๆอยู่ ก็สีดออกไว้ ล้างเพื่อความสวยงาม ทางใดแล้วไฮ่แล้วนาแล้วเนี่ยครับผม ทางนี้ว่าแม่นเพิ่นพากันแล้วหลายแล้วเด้ครับ สองสามสี่เจ้าแล้วล่ะ ผู้เพิ่นนาลุ่มเพิ่นก็แล้วเบิดเลยครับ เฮ็ดนาง่ายเนาะคุมื้อนี้ มื้อสองมื้อแล้วล่ะ บ่คือสมัยแต่กี้ เดือนสิงหายังดำนาอยู่ ฮอดวันแม่พุ้น ฮอดวันที่ 16 17 จั่งพาเซา โอ้ หม่องนี้มันถืกขี้ดินบ่ค่อยได้ล้าง ขึ้นสนิมไปคือกันเว้ย ฮอดยามถอดสกีนี่ถอดบ่ออกเด้อบาด ทีแรกก็ถอดอยู่ครับสกี บางก็ใส่ไว้คือเก่า มันหวยรถน้อยมันเด้า คือสิบ่ได้ดันเพราะปานใดดอก คิดว่าก็เลยซุบห่านไว้คือเก่า อ่ะ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเอารถไปเมี้ยนก่อน สีดออกซื่อๆได้ยัน เพราะมันขี้ตมบ่จับ เพลาจับซีลมัน สำคัญไปเด้อครับนี่ สีดออกทุกมื้อผม ว่าแต่มันมีขี้ตม คร้านเปลี่ยน ผู้เขาเล่นนาตมบักคัก ห่วย ปีละเทื่อเนาะ รถจนบ่ได้ล้างเด้ หมวดเขาเฮ็ดนาปัง อันนี้มันแห้งแล้วมันก็สิเป็นมนโลกๆ ดอกนี่ แต่ว่าก็สีดไว้ซื่อ ไคกว่าบ่สีดเลย จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ